สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ เป็นราศีสิงห์ค่ะ คนที่ผูกดวงมาแล้วนะคะ แล้วเวลาเกิดของคุณ ตรงกับลัคนาสิงห์ก็เข้ามาฟังกันค่ะ ส่วนใครที่ฟังแล้วใช่ฟังแล้วโดนก็ขอให้กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก็ขอให้คุณฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าชาวสิงห์ ตัวคุณเคยเป็นอย่างไร ขออดีตชาวสิงห์ห้าใบค่ะ อัศวินไม้เท้า ราชินีเหรียญ สามไม้เท้า อัศวินดาบ ราชา เอาละค่ะ ชาวสิงห์คะอดีตที่ผ่านมา ตัวคุณเองอ่ะ ได้ชัยชนะ จากความรักครั้งหนึ่ง มีคนมอบความรักให้คุณ ตัวคุณเองก็ได้นำพาความรักไปให้ใครคนในคนหนึ่ง เธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มี โปรไฟล์ที่ดี เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ บางครั้งเขาคนนั้นของคุณ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุณไม่คู่ควรกับเธอ คุณมีอะไรบางอย่างที่ยังด้อยค่าตัวเอง คุณไม่ค่อยมั่นใจในความรักครั้งนี้ครั้งนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้น หรือตัวคุณเองอาจจะมีตัวเลือกเข้ามา ให้คุณได้พิจารณา ให้คุณได้ใช้วิจารณญาณในการเลือก ไม่ว่าการเลือกครั้งไหนก็ตามที่มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะๆ มันเป็นตัวเลือกที่ทำให้คุณลำบากใจค่ะ แต่ตัวคุณก็สามารถสั่งการ สามารถบังคับ สามารถตรวจสอบ คนเหล่านั้น สกรีนคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ชาวสิงห์บางครั้งตัวคุณเองอาจจะเจอคนที่ แบบว่าเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่หางาน หาเงินได้เก่ง เป็นคนที่มั่นใจตัวเอง ชาวสิงห์บางทีอ่ะคุณก็รู้สึกว่าการที่คุณมีคู่และคู่ของคุณเป็นคนเก่งอ่ะ มันทำให้คุณน่ะ มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่บางครั้งความมั่นใจตรงนั้นน่ะ มันก็ทำให้คุณน่ะ เหมือนกับ ด้อยค่าตัวเองไปเลยก็มี เพราะว่าบางทีคู่ของคุณน่ะเก่งกว่าคุณ เพราะบางทีชาวสิงห์อ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจ มีความหนักแน่นในจิตใจ มีเขาเรียกว่าอะไรบางทีอ่ะคุณเคยเป็นผู้นำมาตลอด แต่พอมีคนเข้ามาแล้วเขาเป็นคู่ของคุณแล้วมันเก่งกว่าคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่า ความเก่งของคุณมันก็เลยลดน้อยถอยลงไป ก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ มาดูปัจจุบัน มาดูปัจจุบันนะคะ ขอไพ่ขยายให้กับชาวสิงห์ห้าใบเนาะ ว่า การที่คน คนคนนั้นเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนไปอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร The Strength ราชินีพระจันทร์ Hierophant สี่ถ้วย อัศวินดาบ เด็กถือดาบนะคะ คือบางทีอ่ะ ชาวสิงห์ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนเก่งนะ เป็นคนมั่นใจในตัวเอง คุณมีวิธีที่จะเข้าหาคู่ของคุณ คุณมีวิธีแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าคู่ของคุณเขาเป็นคนแบบไหน คุณจะปรับเปลี่ยนตัวเขา คุณจะขับขับเคลื่อนความรู้สึกความรักที่คุณมีต่อเขา ให้เป็นไปดังที่คุณต้องการ บางครั้งคุณก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าเขา เขาเหมือนกับเป็นคนที่อ่อนไหวในอารมณ์ก็ได้นะคะ การที่คุณพูด คุณพูดจา คุณคบกับคนคนนี้ คุณจะใช้ความเมตตาค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณต้องใช้ความอ่อนโยนกับคนคนนี้มากที่สุดเลย ต่อให้คุณเป็นคนใจแข็งเท่าไหร่ก็ตามอ่ะ คุณจะให้อภัยเขา เขาจะเคยทำผิดมากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง คุณก็ให้อภัยเขาอยู่เสมอๆนะคะ ชาวสิงห์ เพราะอะไรคะ เพราะคุณต้องการให้ความเป็นคู่มันเกิดขึ้นมาในหัวใจ คุณนึกถึงแต่เรื่องดีๆที่เขาทำให้คุณ ถึงแม้ว่าเขาก็จะเคยใจร้ายใส่คุณก็ตาม เขาเป็นคนที่ใส่หน้ากากเข้าหาคุณก็ตาม แต่คุณก็จะมอบความจริงใจตรงนั้นไว้ให้เขา หลายครั้งหลายคราวไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามที่ต่างปกปิดหรือหมกเม็ดเรื่องราวของกันและกันน่ะ คุณจะไม่สนใจนะ คุณจะไม่สนใจว่ามันเคยเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ทุกครั้งที่เขาทำผิดคุณก็จะให้อภัยเขานะคะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอๆ จนบางทีตัวคุณเองก็เหนื่อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ คุณจะรักและก็เอ็นดูคู่ของคุณมากๆนะคะ มันจะทำให้คุณผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้เยอะเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำผิดคุณก็จะให้อภัยเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำไม่ถูก คุณก็จะให้อภัยเขาเสมอ มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นการทดสอบตัวเราด้วยค่ะว่าตัวเราเองอ่ะจะพร้อมจะยอมให้อภัยสำหรับคนที่เรารักหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตของชาวสิงห์กันดีกว่า ว่าอนาคตของคุณจะเป็นเช่นไร ขอห้าใบค่ะ ขอห้าใบให้กับชาวสิงห์นะ สิบไม้เท้า จะเป็นการต่อรอง สิบถ้วย สิบเหรียญ อัศวินเหรียญ อืม ไม่ว่าคุณกับเขาว่าหลายครั้งที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน เคยไม่เข้าใจกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณจะกลับเข้ามาหาเขา หรือว่าเขาเข้ามางอคุณน่ะ คุณก็ให้อภัยเขาเสมอนะ เหมือนกับมันเป็นสถานีรักต่อกัน ต่างคนก็ต่างรอกันอยู่ตรงนั้นแล้ววันหนึ่งมันจะได้พบได้เจอกันนะคะ บางทีอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็ไม่ได้จบด้วยการเลิกลา มันจะเป็นการมาปรับความเข้าใจมาปรับความรู้สึกให้คุณสองคนน่ะได้มา balance หัวใจกันอยู่เสมอ ชาวสิงห์บางคนนะไม่ค่อยยอมคู่ คุณจะต้องเป็นผู้ชนะ แต่ในคราวนี้มันเหมือนกับเราต้องมาพูดคุยหน่อยนะ เหมือนกับคุณจะพร้อมจะยอมออมชอมให้คู่ของคุณ เหมือนกับคุณต้องการจะเข้าไปง้อเขา เหมือนคุณอยากจะไปง้อเขาให้เขาให้อภัยในสิ่งที่คุณทำ ต่อให้บางครั้งคุณไม่ผิดก็ตาม คุณก็เหมือนกับว่าต้องการจะไปง้อเขาอยู่เสมอๆ เอาใจเขาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นการดูแล support ซึ่งกันและกันนะคะ มันมีชายหญิงคู่หนึ่ง ที่ชายคนนั้นก็แอบไปรูดซิปอยู่ด้านหลังให้ผู้หญิง เป็นการดูแลเอาใจใส่เขา เป็นห่วงเป็นใยเขาอย่างที่ เหมือนกับว่า บางทีอ่ะคุณดูแลเขาโดยที่เขาไม่รู้ก็ได้ แอบเป็นห่วงเขาโดยที่เขาไม่ไม่รับรู้ก็ได้ว่าคุณกำลังเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่นะคะ บางที คุณก็เหนื่อย คุณอยากจะหยุดพักบ้าง ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณน่ะ คุณเหนื่อยค่ะ คุณอยากจะพัก อยากจะให้เรื่องนี้มันเป็นไปแบบเรียบง่ายที่สุด คุณจะไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับคู่ของคุณ บางครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันเหนื่อย มันเหนื่อย มันอยากจะหยุดรบ อยากจะหยุดพักบ้าง คุณไม่อยากจะให้ คุณหรือเขาว่าได้เจ็บช้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคู่ของชาวสิงห์กันดีกว่า ไพ่ขยายคู่ของชาวสิงห์ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ขอห้าใบให้กับคู่ของชาวสิงห์หน่อยค่ะ ราชินีดาบ หกไม้เท้า ห้าดาบ แปดดาบ ราชาไม้เท้า คู่ของชาวสิงห์ บางทีอาจจะเป็นคนที่พูดจาร้ายๆ เป็นคนที่โมโหร้าย เอาแต่ใจ เวลาเขาพูดอะไรมาแล้ว เขาไม่ค่อยถนอม ไม่ค่อยถนอมจิตใจของชาวสิงห์สิงห์เลย อาจจะเป็นไปได้นะคะ หรือ บางทีอ่ะ ตัวเขาอาจจะอยากกลับมาพูด กลับมาคุยกับคุณ มันเหมือนกับว่ามันมีการกลับมานะ มันมีการกลับมาให้โอกาสขอโอกาสกันอยู่ นะคะ แล้วมันจะมีการกลับมาเคลียร์เรื่องต่างๆที่ยังค้างๆกันอยู่ก็ได้ เพราะว่าบางทีอ่ะ คนเราทะเลาะกัน กาลเวลา มันช่วยได้ บางทีมันยังเคลียร์กันณเวลานั้นมันไม่เข้าใจ มันก็ต้องหยุดห่างหายกันไป เพราะพออารมณ์มันเย็นขึ้นมันกลับ กลับมาพูดมาคุยกันน่ะ มันมีการตกลงเจรจาต่อรอง มันก็ง่ายขึ้น มันจะเข้าใจ อารมณ์ถ้ามันเย็นลงอะค่ะ เราจะเข้าใจว่าการที่เราทะเลาะกันน่ะ มันมีเหตุผลเล็กน้อยมากเลยที่เป็นความขัดแย้งนะคะ บางทีตัวเขาอะอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่มั่นใจในความคิดของตัวเอง เขาก็ไม่ยอมคุณ เขาไม่ยอมฟังคุณ คนเรามันเปลี่ยนกันไปได้ไม่ง่ายนะคะ มันเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆ เราเคยเป็นแบบไหน เราก็จะเป็นอย่างนั้น ต่อให้มีใครมาพยายามเปลี่ยนเราก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เปลี่ยน ไม่มีใครสามารถบังคับเราให้เปลี่ยนได้ ทุกครั้งที่เรามองเห็นความดีของกันและกัน คุณจะเห็นทันทีค่ะว่า มันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาให้ ใครต่อใครต้องมาตัดสินตัวเราในแบบที่คนอื่นเขาต้องการอยากจะเห็น คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนตัวของตัวเองแล้วเขาไม่ชอบความที่เป็นตัวตนของคุณน่ะ อันนั้นคุณบอกได้เลยค่ะว่า คุณกับเขาก็ไม่สามารถจะไปต่อกันได้ เพราะว่า เขาอยากจะให้เขา อยากให้คุณเป็นในแบบสิ่งที่เขาต้องการ แต่คุณไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้หรอก เพราะคุณก็คือตัวคุณ คุณไม่เปลี่ยน ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในแบบที่คุณต้องการ เขาจะเปลี่ยนไปได้นานสักเท่าไหร่ นอกจากว่าเขาอยากจะเปลี่ยนตรงนั้นเองนะคะ คนเรามันคิด ไม่เหมือนกัน การที่จะเป็นคู่ไม่เคยพูดจา ไม่เคยพูดคุย การที่จะรู้ใจกันน่ะ มันยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเขากับเราบางทีอ่ะ เขาไปโฟกัสเรื่องอื่น ต่างคนก็ต่างไปโฟกัสเรื่องอื่น เลยไม่มีเวลาจะต้องดูแลกัน มันเลยทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน ถ้ามีมือที่สามเข้ามา มือที่สามนั่นแหละค่ะ จะเป็นคนทำลายความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามี เพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่พูดจาไม่พูดคุยกัน ไม่เคยปรับความเข้าใจกัน พอมือที่สามเข้ามาเพื่อที่จะยุยงให้คุณกับเขาแตกคอกัน มันเลยง่ายมากนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รักของคุณแข็งแรงมากพอ ต่อให้มือที่สาม มือที่สี่ มือที่ห้า หรือมือที่หก ก็ไม่สามารถแยกคุณกับเขาออกไปได้ หลายคู่หลายคนก็พิสูจน์มาแล้วค่ะว่า รักกันไม่มากพอ เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้คุณแตกคอกันไปได้นะคะ อย่าไปสนใจเลยค่ะว่าคนรอบข้างจะเป็นอย่างไร ขอแค่คุณสองคนเข้าใจกันน่ะ มันง่ายมากที่จะไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวขอไพ่สรุป ให้กับชาวสิงห์หน่อยค่ะ ขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ให้ชาวสิงห์ดูซิว่าตัวคุณน่ะ จะตัดสินกับความรักครั้งนี้ได้อย่างไร ตัวคุณบอกว่าคุณก็เป็นคุณน่ะ คุณก็จะมีความคิดเป็นของคุณ คุณมีภาระอะไรมากมายที่จะต้องแบกรับมัน แล้วก็ต่อสู้กับมัน ต่อให้สิ่งไหนก็ตามที่มาเป็นอุปสรรคมาขัดขวาง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คุณก็ยังจะหนักแน่นในตัวคุณ นะคะ ชาวสิงห์ค่ะ ไม่ว่าเรื่องราวของคุณนะจะเคยเป็นอย่างไร ใครที่มีความรัก ที่ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณรักษามันไว้นะคะ แต่ถ้าใครที่ คิดว่าความรักของคุณมันสั่นคลอนมากเหลือเกิน ให้คุณกลับมาดูที่ใจของคุณ ให้คุณถามตัวเองอยู่เสมอว่า ถ้าไม่มีเขาคุณจะอยู่ได้ไหม คนเรามันไม่ได้อยู่ด้วยกันไปจนตาย เวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยน ใจเราก็เปลี่ยนค่ะ เมื่อไหร่ที่ใจเราเข้มแข็งเราจะอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่พึ่งใคร หลายๆคนที่บอกว่าคู่จากไปแล้วคุณจะตายไปพร้อมคู่ มันเป็นแค่ความรู้สึกณตอนนั้นเท่านั้นเองค่ะ เมื่อคุณผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไปได้ คุณกลับมามองกลับไปหันหลังกลับไปทบทวนแล้วคุณจะรู้ว่ามันตลกมาก ที่คุณคิดว่าถ้าไม่มีเขาคุณจะอยู่ไม่ได้ มันเป็นความคิดที่แย่มากนะคะ ใครก็ตาม ที่ยังท้อ ยังหมดหวังกับเรื่องความรักนะคะ ขอให้คุณไปโฟกัสเรื่องอื่น ไปเอาใจของคุณไปอยู่ที่อื่น อย่าเอาใจไปอยู่ที่เขา มันจะทำให้คุณทุกข์ใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาจากเหตุการณ์ร้ายๆนี้ได้ แล้วคุณมองกลับหันหลังไป คุณจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตลกมากที่คุณคิดและก็ทำไปแบบนั้น ขอให้คิดบวกไว้ค่ะ พลังบวกเท่านั้นที่จะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัย คุณต้องมีใจ คุณต้องมีที่พึ่งทางใจนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาใจไปพึ่งคนอื่น ถ้าคนอื่นเขาทำลายที่พึ่งตรงนั้น คุณก็มา คุณก็ใจสลายทันที แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาที่พึ่งทางใจของคุณมาอยู่กับคุณ ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ค่ะ เพราะ ใจของคุณอยู่ที่คุณ คุณคิดบวก คุณคิดแต่ในด้านดีๆ สิ่งดีก็จะเข้ามา ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวสิงห์นะคะ สู้ๆไปกับชีวิต ที่คุณต้องเผชิญในแต่ละวันให้มันผ่านพ้นไปได้ คุณจะได้เจอ ฟ้าหลังฝนที่แสงที่สดใสค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ